สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นานมากๆที่หายไปนะ กับช่องนี้ครับ ช่องทุกทุกวันครับ คือโอกาสครับ และผมคนเดิมครับ นายพลสิบล้านครับ เอาล่ะก่อนจะมาพูดกันนะว่าผมหายไปไหนยังไงบ้างเนี่ยผมฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปพูดคุยกันข้างในนะว่าผมเนี่ยนะครับ อยากทำคลิปออกมาเนี่ยให้ทุกคนรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงนะทุกตัวเลขที่ผมทำมานะครับ หรือข้างในคลิปต่อจากนี้ไม่มีการแจกสูตรนะครับ ไม่มีการคิดคำนวณโชว์นะครับ ว่าผมได้เลขมาอย่างไร แล้วก็สูตรเป็นแบบไหนนะเพราะฉะนั้นแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ ฝากกดติดตามครับ กดไลค์ กดแชร์ บอกต่อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมอย่างดีเลยนะ อ่ะ เอาล่ะ <coughs> อย่างนี้ครับ ผมหายไปเพราะว่าด้วยเหตุผลที่ เอ่อ ส่วนตัวนิดนึงนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย้ายบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เอ่อ ไปเที่ยวต่อนะครับ แล้วก็มีเรื่องของลายหลุดด้วยนะครับ แล้วก็วุ่นวายกันอยู่พักหนึ่ง ผมก็เลย เอ่อ ไม่มีเวลาเลยนะครับ กับการที่จะ เอ่อ มาให้ เอ่อ ตัวเลขเลย อาจจะมีให้บ้างในกลุ่มนะครับ เพราะว่า เอ่อ ในกลุ่มไม่ต้องอะไรแค่เขียนแล้วก็ลงเนอะ แต่อัดคลิปเนี่ยมันใช้ระยะเวลานะนิดนึง เพราะมันต้องคอยเอาคลิปเนี้ยนะขึ้นไปอัปโหลดบน YouTube นะ มีอ่ะ ต้องมีทำปกด้วยเป็นต้นนะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็เสียเวลานะครับ ก็เลยไม่ ไม่ได้อัดคลิปให้ แต่วันนี้ครับรู้สึกว่าเฮ้ย ยังพอมีเวลาเจียดมา หรือคิดว่าเออดีทำให้ได้อยู่ก็เอาเอามาลงนะ ซึ่ง YouTube ผมมั่นใจเลยว่าปิดกั้นผมแน่นอนนะครับ ปิดกั้นผมแน่นอน แต่ไม่เป็นไรครับ เราทำไม่หวังผลใดๆทั้งสิ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ทำมันไปครับนะ เราทำแล้วเราได้ในทิศทางอื่นนะ เราสัญญากับ เอ่อ เขาเรียกไงดีอะ วัดวัดหนึ่งไว้ อะไรแบบนี้ไว้ ผมไปเคยไปบนนะครับ ย้อนกลับไปอดีตเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ เพราะบางคนอาจจะเพิ่งมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยจริงๆ หรือเพิ่งเจอคลิปผมเป็นครั้งแรกเลย ก็ผมเคยไปบนครับไว้ แล้วก็ เอ่อ เหมือนกับให้คำมั่นสัญญานะ เล็กๆว่าถ้าตราบใดยังมีคนติดตาม ยังมีคนให้กำลังใจผมนะ ผมก็จะให้เลข ถ้าผมได้ชุดใหญ่ คือตอนแรก ถ้าผมถูกชุดใหญ่พูดง่ายๆ ผมก็จะ เอ่อ มาแบ่งปันอะไรประมาณนี้ ซึ่ง เอ่อ มันก็ใหญ่จริงนะ หกหลักเลยทีเดียว ก็เลยคิดว่า เออ เอ่อ ต้อง ต้องทำตามสัญญา แล้วก็ เอ่อ เราก็ เรียกไง ทำต่อเนื่องมาลองทำดูนะครับแล้วก็มีผลตอบรับและทุกวันนี้คนในกลุ่มก็ยังมีอยู่ให้กำลังใจผมอยู่เรื่อยๆผมก็เลยคิดว่าเออถ้าอย่างนั้นเราก็ควรจะ ยังทำต่อไปนะเป็นภาระต่อไปที่ต้องทำ นะครับแต่เราก็มองว่าเออเป็นเรื่องที่สนุกดีครับ ไม่ได้ มองเป็นเรื่องอะไรเพราะว่าเราเองก็เออลองดูซิว่ามัน แม่นไหมนะแม่นไหม นะ ตามนี้เลยครับ นะ ก็จะมองแค่พิเศษ ปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะผมจะมองอยู่สามตัว นะครับ ซึ่งสามเอ่อสาม สาม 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 สามหน่อยนะแล้วก็ตัวที่เอ่อสามตัวสำหรับ เลขชุดนี้ผมมองไว้ก็จะมี เอ่อ สอง นะครับห้า แล้วก็สาม นะ อีกตัวหนึ่งที่ผมมองก็จะเป็นแปด นะครับ สาม แล้วก็เจ็ด ประมาณนี้นะครับแล้วก็เหมือนเช่นอย่างเคยครับ ตัวจริงเสียงจริงครับ นายพล สิบล้านครับอ่าอันนี้คือฮานอยนะฮะซึ่งผมมาเนี่ยผมจะมา จันทร์พุธศุกร์เพื่อที่จะแถมนั่นคือลาว นะครับลาว ลายมือก็เน่านิดนึงเดี๋ยว ผม เอาออกก่อน นะ โอเค ลาวนะครับก็จะ นี่ ก็ อ๋อ ผมลืมบอกไปนะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ เอ่อผมให้และเขียนไว้เป็นลักษณะแบบไหนเดี๋ยวผมจะจะบอกให้อย่างนี้มันเหมือนกันนะ ลาวกับฮานอยที่ผมให้ไว้เหมือนกันนะครับ วันที่สิบครับ เดือนห้า สองห้าเป็นงี้ครับผมจะให้เลขฝั่งซ้ายเป็นเลขเต็ง นะเต็งเด็ดคือเต็งประกบอะครับพูดง่ายๆนะเต็งประกบอย่างเช่นอ่ะลาวจะเป็นอย่างนี้หนึ่ง สาม แปด เก้านี่เต็งประกบนะเสร็จปุ๊บผมก็จะนะครับกั้น ก่อน แล้วก็จะให้ เลข เด็ดดับนะครับเลขดับ เลขดับคือเลขที่ผมมองว่า ไม่มานะ ไม่มา ส่วนตัวผมมองแบบนี้นะใครจะ ดัดแปลงไงก็ได้สำหรับอย่างบางคนนะครับที่เป็นคนในกลุ่มก็จะ เอาเลขดับเนี่ยมาเป็นเลขเต็งบางคนนะเขาทำอย่างนั้นผมแล้วแต่เลยส่วนตัวผมเองมันคือเลขดับนะมันคือเลขดับ ส่วน ลาวผมจะมองแค่ ซูเปอร์กับพัฒนานะ เลขดับลาวครับผมมองเลขศูนย์กับเลขห้านะ ส่วนสิบเก้าประตูความหมายคือนำไปรูดได้เลย ครับรูดและตัดเลขดับออกนะผมไม่มีประเด็นอะไรเพราะว่าผมเอาเลขสองกับเลขหกเนี่ยคือเต็งเต็งหลักเนี่ยเอามา ประกบอยู่แล้วนะ เนี่ยแปดสองแล้วเก้าสองนั่นหมายว่ามันเหลืออีกไม่เยอะแล้วอ่ะนำไปรูดได้เลยนะครับนำไปรูดได้เลย นะ นั่นคือสิบเก้าประตูนั่นเอง นะ ส่วนสามตัวครับผมมองอย่างนี้ผมมอง แปดนะ เจ็ด แล้วก็หนึ่งอีกตัวหนึ่งครับเป็นเก้า สี่ แล้วก็แปดครับ นะสดๆกันเลยแบบนี้แหละนะ อ่าเห็นเห็นกันไปนะครับและก็เหมือนเดิม นี่คือวิเคราะห์เลขมงคลลาวครับนะฮานอยก็อย่างที่เห็นไปเมื่อกลางกลางคลิปนะมันก็ลักษณะเดียวกันครับก็จะมีเรื่องของเลขดับนะเลขที่ผมมองว่าไม่น่าออกนะครับแล้วก็เลข สิบเก้าประตูที่นำไปรูดได้เลยหรือถ้าใครจะตัดเต็งก็เล่นชุดนี้ไว้นะ ถ้าใครดูคลิปผมอยู่หรือเป็นแฟน คลับผมที่เคยดูอยู่ตลอดเรื่อยๆ เลขชุดพวกนี้ ไม่ใช่ว่าทิ้งไว้เฉยครับถ้าเกิดโดนใจคุณอย่างเช่นแปดเก้าจับประกบได้เลยหนึ่งสามจับประกบได้เลยสามแปดอย่างนี้จับประกบได้เลยไม่ต้องสนใจซัดได้ซัดได้เลยครับ ไงวันนี้ผมมาตะกุกตะกักนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวจะพยายามมาอยู่เรื่อยๆนะครับถ้า ไม่ผิดพลาดแต่อย่างใดเพราะตอนนี้เริ่มทุกอย่างเริ่มกำลังจะลงตัวอีกแล้วนะครับ ก็ฝากขอบคุณคนในกลุ่มด้วยเช่นกันที่ทำให้ผม มีกำลังใจในการให้เลขนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ